ปีนี้งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนคร กำหนดให้มีวันที่ 24 เป็นการนำปราสาทผึ้งโบราณประยุกต์เข้าไปโชว์ที่หน้าศาลากลางจังหวัดสกลนคร และวันที่จัดขบวนแห่คือแห่ปราสาทผึ้งเข้าไปถวาย บูชาพระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระองค์แสนนั้น กำหนดเอาวันที่ 28 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 สำหรับปราสาทผึ้งของวัดสะพานศรีนั้น เป็นปราสาทผึ้งประยุกต์ ที่จัดให้ จำลอง ปราสาทจักรีมหาปราสาท แต่ว่าเพิ่มยอด ก็คือเพิ่มขึ้นมาจาก 3 เป็นถึง 7 ยอดด้วยกัน และยังมีองค์ปราสาทจำลองปราสาทเล็ก บริวารอีก 4 หลังปราสาท คือรวมแล้วเป็น 11 ยอด 11 ปราสาทผึ้ง ที่จัดในปีนี้ เพราะว่า ทุกๆปีเราก็พัฒนาการมาเรื่อยๆจาก 3 ยอดจากกีมหาปราสาท ก็เป็น 5 ยอดบูชาพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ ส่วนปีนี้ก็ทำ 11 ยอด เพื่อให้งานยิ่งใหญ่อลังการขึ้นกว่าทุกๆปี เพราะเราเคยทำมา 3 ยอด 5 ยอด 7 9 ยอด แล้วก็ 11 ยอดคือปีนี้ สำหรับลวดลายนั้น ก็ประกอบเป็นลายลงพื้น ลายเถาเครือเถาวัน เครือแล้วก็ ภาพที่ออกมาที่จะเป็นเน้นนูนก็คือ พญาวานร กับเทวดา พร้อมทั้ง คุดยุนาค จะเป็นตัว ที่เน้นให้ลายเพิ่มขึ้น และส่วนสำหรับฐานรองนั้น ก็ยังปิดบังไว้อยู่ว่าจะทำอย่างไรโดยเฉพาะก็คือเพราะว่าฐานเฉพาะฐานในรางวัล คะแนนเขาให้ถึง 40 คะแนน ก็ยังปิดเป็นความลับอยู่ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มาเที่ยวชมงานและร่วมกันถวายปราสาทผึ้ง ในวันที่ 24 ก่อนที่จะนำปราสาทผึ้งเข้าสู่จังหวัด ก็จะมีการถวายปราสาทผึ้งที่วัดสะพานศรี แล้วก็นำขบวนแห่กับทั้ง รถประดับรถลากเรือสุวรรณหงส์ นำปราสาทผึ้งเข้าสู่จังหวัดหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนครในวันที่ 24 ภาคบ่ายเวลาบ่ายโมงก็จะมีพิธีกรรมถวายปราสาทผึ้งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถวายบูชาแด่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถวายบูชาแด่พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ก็จะมีการเชื้อเชิญดวงจิตวิญญาณ ของอดีตบุรพาจารย์บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรญาติญาติทั้งหลาย มารับรองเอาตัวปราสาทผึ้ง พร้อมด้วยดอกไม้ใบตองเครื่องประดับตกแต่งทุกอย่าง ก่อนแล้วก็ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์รับแล้วก็อนุโมทนา ให้พรแก่โยมถึงจะเคลื่อนเข้าสู่จังหวัดในวันที่ 24 ดังกล่าว ก็ขอเจริญพรให้ญาติโยมทั้งหลาย ทุกทุกท่านที่เป็นศิษยานุศิษย์ ผู้เคยให้การอุปถัมภ์วัดสะพานศรี เพราะปีนี้ ทั้งทำโครงสร้างใหม่ และซื้อขี้ผึ้งใหม่ ขี้ผึ้งเก่านั้นมันหมดอายุ เพราะการใช้งานมาหลายปีแล้ว แล้วก็แบบพิมพ์ก็ซื้อใหม่ ก็ขออนุโมทนาสาธุการให้กับญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ตั้งใจจะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเราชาวสกลนคร ขอบารมีพระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระองค์แสน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพจักรวาล จงมาดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมทุกๆท่านประสบพบแต่ความสุขและความเจริญ